เมื่อวานนี้จำได้ไหมเราเล่าเรื่องคุณยายท่านหนึ่งฮะจะไปขอเบิกเงินจะมาซ่อมบ้านจากธนาคารชุมชนหรือว่าสถาบันเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวนี้สถาบันการเงินชุมชน
ค่ะ
ปรากฏสถาบันนั้นบอกปล่อยกู้ไปหมดแล้วเงินี
เงินไม่ม
ไม่มีคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นั้นไม่ได้เกิดกับคุณยายที่เดียวนนทบุรีเหมือนกันใกล้ๆโมโนเนี่ยฮะชาวบ้านที่ตลาดย่านปากเกร็ดเลยถึงขนาดคุณผู้ชมฮะจะไปเบิกเงินจากสถาบันการเงินชุมชนปากเกร็ดร่วมใจสองเบิกไม่ได้ฮะสุดท้ายคุณผู้ชมฮะทำยังไงรู้ไหมถึงขนาดต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงฟ้าฟ้าดินเป็นพยาน ลูกช้างทำเงินหาชี ทำมาหากินมาเงินทองทั้งชีวิต อยากได้เงินคืนให้พ่อให้แม่ พ่อก็แก่แล้ว แม่ก็แก่ อยากได้เงินทำบุญทำทานได้กินได้ใช้
นี่คือหนึ่งในผู้เสียหายครับถึงขนาดต้องจุดธูปหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะฮะหลังจากที่ออมเงินกับสถาบันการเงินชุมชนปากเกร็ดร่วมใจสองแต่กลับเบิกเงินไม่ได้นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยสถาบันเนี่ยมีการย้ายที่ทำการจากตลาดเนี่ยไปยังที่ทำการใหม่ที่สำคัญผู้เสียหายบอกว่าไปโอ้โหไม่รู้จะใช้คำว่าร้องเรียนยังไงแล้วฮะสภ.ปากเกร็ดก็ไปแจ้งความไว้แล้วร้องเรียนไปยังท่านผู้ราชการจังหวัดนนทบุรีก่อนแล้ว ดี เอส ไอ ก็ร้องแล้วกองปราบก็ร้องแล้วตำรวจเศรษฐกิจก็ร้องแล้วแต่คดีไม่มีความคืบหน้าเลยครับซึ่งล่าสุดนายกิตติคุณต้นยางกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรก็ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ข้อมูลครับบอกว่าขณะนี้เนี่ยมีผู้เสียหายเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบแปดรายร้องเรียนว่ารับความเดือดร้อนจากการที่สถาบันการเงินชุมชนปากเกร็ดร่วมใจสองไม่เบิกเงินทั้งที่เป็นเงินออมของตัวเองมูลค่าความเสียหายตอนนี้คือหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทนะครับแล้วก็พบว่าขณะนี้สถาบันการเงินเนี่ยเหลือเงินในบัญชีเพียงแปดร้อยแปดสิบสี่บาทเท่านั้นแถมยังย้ายที่ทำการโดยไม่แจ้งให้สมาชิกทราบด้วยนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็จะนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมาธิการเพื่อพิจารณาหาแนวทางแก้ไขปัญหาต่อไปนะครับ
สิ่งที่ผมกังวลที่สุดก็คือการย้ายกองทุนครั้งนี้มันจะนำพาไปซึ่งคำตอบที่ว่าเอกสารสำคัญหาย และที่นี้จะทำให้ชาวบ้านพ่อแม่พี่น้องที่เป็นสมาชิกกองทุนที่อดออมเงินวันละหลักร้อยหลักพันจนสะสมเป็นเงินเอ่อเงินเงินเงินหมื่นเงินแสนเนี่ยเงินเขาจะสูญสลายหายไปเพราะสุดท้ายกลายเป็นว่าเอกสารสำคัญหายไม่สามารถดำเนินคดีกับคนที่กระทำความผิดได้
ขณะที่กรรมการของ ทางการตลาดเนี่ยนะฮะก็ชี้แจงว่าให้สถาบันการเงินเนี่ยเช่าพื้นที่โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายครับเพราะเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อพ่อค้าแม่ค้าจนมาพักหลังเนี่ยเห็นว่ามีปัญหาเกรงว่าจะทำให้ตลาดเสียชื่อเสียงก็เลยขอความร่วมมือให้ย้ายที่ทำการออกจากตลาดไปเนี่ยนะครับแล้วก็ยืนยันบอกว่าคือไม่ทราบว่าสถาบันการเงินเนี่ยมีปัญหาอะไรเนื่องจากว่าสถาบันเงินกับตลาดเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันก็คือตลาดพิชัยเนี่ยนะฮะอ่ะ สั้นๆฮะคุณผู้ชมหลายคนจะสงสัยว่าสถาบันการเงินชุมชนมันคืออะไรเพราะตอนนี้มันเป็นข่าวมาหลายที่พูดง่ายๆมันก็คือธนาคาร
ค่ะ
กองทุนหมู่บ้านที่มันอัปเกรดจากเดิมนั่นเองฮะแต่สำคัญอย่างสหกรณ์เนี่ยยังมีของกระทรวงเกษตรดูแล
ค่ะ
อันเนี้ยมันไม่มีการดูแลโดยจากหน่วยงานหรือเปล่า
คือเป็นในพื้นที่เลยอะดูแลกันเองนะคะ
เออ ดังนั้นแล้วพอเงินมันจำนวนมากๆนะฮะคุณผู้ชมฮะมันก็เลยเกิดปัญหาอย่างเช่นของคุณยายกรณีของชาวบ้านที่ปากเกร็ดตรงนี้เดี๋ยวเราตามความคืบหน้ากันต่อด้วยนะครับ